สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ พบกับช่อง Up Nattawis อีกแล้วนะครับ วันนี้พิเศษมากๆเลย อัพมีสินค้าที่อัพเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นเจ้านี่เลย Apple TV นะครับ เป็นตัว 4K รุ่นที่ 3 นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi บวก Ethernet นะครับ ก็จะเป็นความจุ 128 กิกนะครับ เดี๋ยวจะลองมา Unbox ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม เมื่อเพื่อนๆแกะออกมานะครับ ก็จะพบกับนี่เลยพระเอกของเราตัวเครื่องนะครับ เสร็จปุ๊บ เอากระดาษออกนะครับผมก็จะพบกับนางเอกของเราก็คือรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทที่ใช้เป็น USB Type C แล้วนะครับผม นี่เลย Type C จากนั้นเราจะพบกับคู่มือนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวสายนะครับสำหรับตัวจ่ายไฟเลี้ยงสำหรับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่อัพเลือกซื้อตัว Apple TV รุ่นนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆที่เพิ่งซื้อไปสำหรับตัวโมเดลก่อนอาจจะมีเสียใจกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าราคา Apple TV นั้นปรับให้ลดลงด้วยนะครับ ในแง่ของราคาที่เราจ่ายไปเราได้ความจุมากขึ้นและ performance ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องเข้าใจแหละว่าเทคโนโลยีก็จะถูกลงไปเรื่อยตามกาลเวลานะครับ อย่างที่ 2 ก็คืออัพเลือกที่จะเอามาใช้กับทีวีที่เป็นทีวีรุ่นเก่า เป็นทีวีปี 2015 นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเรากดแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่า YouTube ในตัวแอปทีวีเองเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ช้าลงนะครับ ด้วยความที่แอปพลิเคชันมันกินพื้นที่หนักมากและทีวีเราไม่สามารถที่จะประมวลผลได้ทันนั่นเองนะครับ ก็เหตุผลหลักๆง่ายๆเลยครับ แก้ได้ด้วยเจ้านี้เลย อันนี้แอปซื้อมาในราคา 5,490 บาทนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดของค่ายมือถือที่แอปใช้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆซื้อราคาเต็มก็อยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ บางที่มีโปรผ่อน 0% 10 เดือนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตามโปรโมชั่นในร้านค้าที่เพื่อนๆชื่นชอบ แล้วก็ลอง F มาใช้งานดูได้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ครับด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ